ฮัลโหล สวัสดีทุกคน โอ้ยสัตว์หลายสายพันธุ์มานอนเล่นชิลที่สวนเลยนะเนี่ย โดยมีพี่เป็ด กาบกาบกาบของเรา ฮัลโหล สวัสดี ดูดุย ดูดุย เต้นรอนะคะพี่เป็ด เอาไม่ไม่ขยับแล้วอ่ะพี่เป็ด บายบาย พี่มังกร วู้ฮู้ยเดี๋ยวเราให้ โอ้ ช่วยเราด้วยเราไม่ขยับขาแล้ว โอ้ยพี่ม้าสีแดง ไฮเราคือม้านะ ตรู ส่วนนี่สไปเดอร์แมน อ้าว เบลเบไปแล้วพี่สไปเดอร์แมนฮู้ฮู้ เราอยากกินต้นไม้อ่ะเดี๋ยวพาพี่ไดโนเสาร์กินดอกไม้กันนะคะ อุ้ยเจอผึ้งด้วยโอ้ว้าว my god เจอสัตว์โลกน่ารัก อยู่ตรงไหนนะ ฮู้ฮู้ ตะดู น้องว้าว วู้ฮู้ โอเค วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ